พักเวียย่างเนี่ยจะพอได้ 0.9
แน่แน่ระวัง
ได้ไหม
เออเต่าเหย เนาะมันได้ตุนได้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาลูกมากินยาก่อนเด้อ
ตาเขาตาตา ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นยืน ยืนเอา ลุกขึ้นเร็ว
ลุกลุก
ลุกลุกลุก
โอ้โห ทีนี้โยโม่พักขนำเงิน
เดินเดินเดิน โอ้ย โอ้ย
มามามา มาให้ตาบันทึกคนกินยาก่อน
ใหญ่อุ๊อุ๊อุ๊
รีโยโม่รีโยโม่เอ๊ะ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  มามามา กินนี่ก่อน
มามาเร็วมามาเร็ว มามามา เอาอีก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 นิดนึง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  เอาอีกเร็วเร็วเร็วจะพาไปเที่ยวแล้วพาไปเที่ยวแล้วเร็ว เอาอีกเอาอีกเอาอีก เก่งจังเลย
เฮ้ยเก่งมากเลย
เอาเดินเอง ปล่อยมือ ลุก
ลุกลุก
เอาเดิน
ลุก
แน่ไปไหน ไปมามา
ร้อน มามา มามาดูคนกินยา
เร็วเร็วเร็วจะพาไปเที่ยวนู่นตาไปแล้วตาหนีแล้วตาหนีแล้วเร็วเร็วมามาเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เอาลูก
เร็ว
เร็ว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  มามามา
เอาไปหาตา
กินน้ำก่อน
ไปหาตา ดูน้ำก่อน นู่นหาตา ตาเอ้ย แน่แน่แน่ไม่ต้องเข้าไปในนั้นยกขา ยกหาตาตามตาไป ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้น อย่าจับเชือกสิล่ะ แน่แน่แน่อย่ารอดไปเร็ว ออกมาเร็วแน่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  แน่มดกัดเด้อมดกัดเด้อ เฮ้ย หมดเลี้ยวสิ ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นเร็ว
ไปอ่ะ เอาไปเอามา
เอาลุกขึ้นลุกขึ้น
เอา อยู่มวยเลยมวยโจเรียนสนามบินเลย
เห็นน้ำตก
เอา เร็วมามาอีกรอบ อีกหนึ่งรอบอ่ะ เอาตามมาดูคนกินยาเก่งมากอีก
เก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่งอีกลูกอีกคำอีกคำอีกคำ
เก่งมากเก่งมาก
เก่งเก่งเก่ง
มาเดินตรงนี้เดินตรงนี้
น้ำก่อนน้ำก่อนน้ำก่อน
ตาม
นู่นบนลูกรูแน่นู่นนู่นนู่นตาเรียก
ตรงนี้ตรงนี้
ไปเอาไอ้เพชรไปเอาไอ้เพชร ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุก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 ไม่ขาน
ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้นยืน เร็วลุกขึ้นยืน
โอ๊ย
ยืนลุกขึ้นยืน
ชนชนชน
เอาเดินตาม
ชนหัวเข่าโอ้ยชนหน้าแข้ง เออ